สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแอ๋ว คุณครูกัญญารัตน์วงศ์สวัสดิ์จะมาสอนวิชาดนตรีไทยนะคะ เด็กๆ คะจากภาพนี้เด็กๆ รู้จักไหมคะ คือเครื่องดนตรี ที่ชื่อว่าอะไรคะเด็กๆ ลองทายสิคะ โอเค เก่งมากเลยนะคะ ชิ้นนี้เรียกว่าโทนนะคะเด็กๆค่ะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องนะคะ เครื่องเคาะจังหวะของไทยนะคะเด็กๆ เครื่องเคาะจังหวะของไทยมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆ เรามาดูกันเลยนะคะ ค่ะเด็กๆ คะก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจในเรื่องของเครื่องเคาะจังหวะไทยกันนิดนึงนะคะ เครื่องเคาะจังหวะไทยก็หมายถึงก็เครื่องดนตรีไทยนะคะ ที่ทำให้เกิดเสียงนะคะ แล้วก็ทำให้เกิดเป็นจังหวะช้าจังหวะเร็วนะคะ หรือเราไว้ควบคุมจังหวะนะคะ เวลาที่มีการบรรเลงดนตรีนะคะ เพื่อให้เกิดความพร้อมเพรียงนะคะ และเครื่องเคาะจังหวะนี้ไม่สามารถที่จะเล่นเป็นทำนองเพลงได้นะคะ ทำได้เฉพาะจังหวะช้าเร็วค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคะเครื่องจังหวะนะคะ เครื่องเคาะจังหวะของไทยนั้นแบ่งออกเป็น3ประเภทนะคะ มีอะไรบ้างเด็กๆมาดูกันเลยนะคะ เครื่องเคาะจังหวะของไทยชิ้นแรกก็คือเครื่องเคาะจังหวะที่ทำด้วยไม้นะคะ ก็ได้แก่กรับเสภานะคะ แล้วก็กรับคู่ กรับพวง แล้วก็โกร่งนะคะเด็กๆ นี่คือรูปร่างหน้าตาของกรับเสภานะคะ ต่อไปเป็นกรับคู่แล้วก็กรับพวงนะคะเด็กๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโกร่งนะคะเด็กๆนะคะ รูปร่างหน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะเด็กๆคะ เครื่องเคาะจังหวะของไทยนะคะ ประเภทที่2ก็ได้แก่นะคะ เครื่องเคาะจังหวะที่ทำด้วยโลหะนะคะ ได้แก่ ชิง ฉาบ แล้วก็หม่งนะคะเด็กๆ คราวนี้เด็กๆมาดูนะคะ รูปร่างหน้าตาของฉิ่งเป็นอย่างนี้นะคะ เด็กๆคงเคยเห็นแล้วนะคะ ฉิ่งก็จะมีเสียงดังชิง ฉับใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปก็จะเป็น ฉาบ นะคะ ฉาบก็จะมีเสียงดัง ยังไงคะ ค่ะ ดังแช่ แช่ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นหม่งนะคะเด็กๆ หม่งมีเสียงดัง โอเค มง มงค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ค่ะเด็กๆคะเครื่องเคาะจังหวะของไทยประเภทที่3นะคะก็คือเครื่องเคาะจังหวะที่ขึงด้วยหนังนะคะก็จะมี ตะโพนนะคะมีกลองแขกมีโทนรมนานะคะเด็กๆมาดูกันนะคะว่าตะโพนนะคะรูปร่างหน้าตาเป็นเช่นนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น กองแขกนะคะกองแขกก็จะมี2ใบคู่กันนะคะใบหนึ่งเป็นตัวผู้ใบหนึ่งเป็นตัวเมียนะคะเสียงตัวผู้ก็จะเสียงดังติงโจ๊กนะคะตัวเมียก็จะเป็นเสียงดังท่ำจ๊ะค่ะเด็กๆต่อไปนะคะก็จะเป็นโทนรามนานะคะโทนรามนาเนี่ยเราต้องตีคู่กันนะคะตัวโทนก็เช่นเดียวกันเป็นตัวเมียนะคะจะเสียงดังท่ำจ๊ะ ส่วนรามนาเป็นตัวผู้นะคะก็จะเสียงดังติงโจ๊ะค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เครื่องเคาะจังหวะของไทยเรานะคะที่แบ่งออกเป็น3ประเภทที่เราเรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเด็กๆคะถ้าเรามีความเข้าใจในเรื่องของจังหวะนะคะเราสามารถเคาะจังหวะตีจังหวะได้นะคะถูกต้องนะคะนี่จะเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะคะถ้าเรานะคะมีความเข้าใจตรงจุดนี้นะคะเด็กๆก็จะสามารถขับร้องเพลงหรือเล่นดนตรีได้นะคะถูกต้องแล้วก็เกิดความไพเราะเด็กๆก็จะมีทักษะที่ดีต่อไปในภายภาคหน้านะคะคุณครูแอลก็หวังว่าเด็กๆจะนำสิ่งนี้นะคะกลับไปทบทวนนะคะแล้วเราก็จะเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้านะคะเด็กๆคะวันนี้สวัสดีค่ะ